สวัสดีครับทุกท่านพบกับผมกระต่ายไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับวันนี้เราจะมาชมนะครับผมขั้นตอนการเตรียมแปลงปลูกพืชสมุนไพร ที่ไทบ้านฟาร์มเมอร์ ซึ่งตรงนี้นะครับผมพื้นที่ไร่เราก็จะทำการ เตรียมโดยการครั้งแรกเนี่ยผมจะขนปุ๋ยหมักนะครับ ที่ท่านเห็นเป็นกองเป็นกองอยู่เนี่ยนี่คือปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักที่ผมทำเตรียมไว้ทำไม ผมทำเยอะใส่เยอะนะครับ เนื่องจากว่า พืชนะครับผมมันต้องการ ปุ๋ยที่ดีแล้วก็ต้องการสารอาหารที่เพียงพอ ต่อการเจริญเติบโตในทุกระยะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้มันดีเพราะพืชพวกนี้มันเป็นพืชที่ต้องการการดูแลค่อนข้างสูงนะครับซึ่งกองเนี่ยก็คือปุ๋ยหมักผมหมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับหมักไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะใช้รถไถนะครับรถไถไถ ดันเกลี่ยนะครับ แล้วก็จะไถกลบก่อนไถกลบพลิกดิน เสร็จแล้วก็ ตากดินไว้ 3-4 วันให้หญ้ามันตายนะครับ แล้วก็จะทำการ ไถปั่นนะครับผมไถปั่นละเอียด แล้วจากนั้นก็จะยุบร่อง แล้ววางระบบน้ำ แล้วก็เจาะหลุมปลูกแต่ละต้น ซึ่งตอนเจาะหลุมปลูกก็จะใส่ปุ๋ยไปอีก ต้นละประมาณ 10 กิโลนะครับ นี่คือสาเหตุว่าทำไมผมปลูกพืชได้งามนะครับ แล้วหลายคนถามว่าเอ๊ะใส่เยอะขนาดนี้แล้วมันจะทำให้ นะครับผมต้นไม้มันตายไหมมันจะเยอะเกินไปไหมมันจะนู่นนี่นั่นไหมนะครับ คือกระบวนการของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้อะไรต่างๆเนี่ย เราจะใส่เยอะแค่ไหนไม่เป็นไรขออย่างเดียวว่า ให้ ปุ๋ยเนี่ยมันย่อยสลาย เสร็จก่อนนะครับ แล้วเรามาใส่เนี่ยต้นไม้มันจะค่อยๆกินนะครับ แล้วสารอาหารธาตุอาหารที่อยู่ในดินอยู่ในปุ๋ยเนี่ยมันก็จะค่อยๆปลดปล่อยออกมานะครับ มันจะไม่เหมือนการใส่ปุ๋ยเคมีที่มันจะปล่อยทีเดียว แล้วต้นไม้ถ้าใส่เยอะเกินไปต้นไม้มันก็รับไม่ไหวนะครับ แต่ตัวนี้ถ้าเป็นธรรมชาติมันจะค่อยๆปลดปล่อยออกมา ก็เป็นการดีนะครับ แล้วข้อดีตัวนี้ก็คือว่าเราไม่ต้องฟลัดปุ๋ยนะครับ เราไม่ต้องไปล้างปุ๋ยเราไม่ต้องอะไร คือเราผสมไปอย่างนี้แหละ แล้วต้นไม้มันจะกินพอประมาณ แล้วมันจะกินได้ทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นระยะทำใบ ระยะ ทำดอกนะครับ ผมเนี่ย เราจะใช้สูตรนี้แหละนะครับ สูตรกลางๆนะครับ ไม่เชื่อ มาพิสูจน์ได้เลย มาดูได้เลยนะครับ ที่ไทบ้านฟาร์มเมอร์ทำอย่างนี้แหละ ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเดียวไม่ได้ใช้นะครับ ผมแล้วก็อีกอย่างก็คือว่าเราเนี่ยทำแบบเกษตรธรรมชาติก็คือใช้ อินทรีย์วัตถุจาก ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าของเราเนี่ยจะมีสารเคมีตกค้างนะครับ แล้วก็พื้นที่ของเรา ไม่สามารถที่จะมีสารเคมีจากแหล่งอื่นเข้ามาได้นะครับเพราะผมทำแนวกันชนทำถนนรอบที่ทำแหล่งระบายน้ำนะครับแล้วแหล่งน้ำเนี่ยผมขุดน้ำนะครับขุดบ่อน้ำไว้1 ไร่ เป็นแหล่งน้ำของตัวเองแล้วใช้น้ำบาดาลนะครับ ปล่อยเติมลงไปด้วยนะครับแล้วก็สำรวจวิเคราะห์ว่าไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรปนเปื้อนแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้ว่า ผลผลิตที่ไทยบ้านฟาร์มเมอร์ไม่ว่าจะเป็น สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นผักไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับของเรา ออร์แกนิกจริงๆนะครับ แล้วมาดูนะครับเนี่ยนี่ไม่น้อยนะ ของเราทำปานิชขนาดไหนนะครับนี่คือปุ๋ยหมักของเรา ดูความร่วนความร่อน นะครับมันจะเหมือนกับ ดินอย่างดีเลยนะครับแต่ในนี้ไม่มีดินนะครับทั้งหมดเนี่ยก็คืออินทรีย์วัตถุหมักก็จะมี สารอินทรีย์จากธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็นแกลบดิบไม่ว่าจะเป็นแกลบเผานะครับไม่ว่าจะเป็นซาก เศษพืชนะครับใบมุงใบไม้ชานุงชาน้อยแล้วก็เอามาใส่แล้วก็หมักไว้อันนี้หมักไว้ เกือบปีนะครับผมหมักไว้ตั้งแต่ตอน เท่าไหร่วะ กุมภานะครับ กุมภามกรากุมภาประมาณนี้ตอนนี้เดือนพฤศจิกานะครับ ถ้าบวกกันมาก็ประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับกุมภาเดือน2พฤศจิกาเดือน11อุ้ยลบกันออกก็9 เดือนเนาะ9 เดือนแต่หมักไม่ต้องนานขนาดนี้ก็ได้หมักไว้อย่างน้อยสัก3 เดือนนะครับแต่ของผม9 เดือนเพราะว่าผมมีเวลาสต็อกมีเวลาทำนะครับนู่น วิธีการขนย้ายของผมก็จะมีแมคโครคันเล็กนะครับมีแมคโครคันเล็กมีรถ6 ล้อนะครับหลายคนว่าลงทุนเยอะ ไม่เยอะนะครับอันนี้ลงทุนเราจ้างนะครับผมจ้างเหมารายวันก็ไม่ได้แพงมากกับสิ่งที่เราทำนะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราส่งต่อท่านไปเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่า มันจะ มีอะไรตกค้างไหมไม่มีนะครับเราใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับทุกอย่างเนี่ยเราใส่ใจทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องฮอร์โมนเรื่องต้นพันธุ์นะครับผมเนี่ยมีครบหมดนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยถ้าทำอย่างนี้ได้ ไร่ละแสนต่อเดือนผมบอกจริงๆเลยทำอย่างนี้ได้ไร่ละแสนต่อเดือนแต่ว่า เราต้องบริหารได้ต้องกล้าที่จะลงทุนนะครับอย่างปุ๋ยเนี่ย ผมขายนี่ไม่ได้แพงนะครับตันละ 5,000 นะครับ30 ตันเนี่ยถามว่า150,000แพงไหมนะครับไม่แพงเพราะอะไรเพราะว่า เราปลูกเนี่ยพืชสมุนไพรเนี่ยไร่หนึ่ง เราได้ผลผลิตประมาณ200 กิโลนะครับปลูกได้200 กิโลแห้งนะ ดังนั้นเนี่ย พอเราเอามาลงใส่ เราขายโลละหมื่นนี่ก็2 ล้านแล้วนะครับผมถึงบอกไงต้นทุนผมอยู่ที่ประมาณเนี้ย300,000 500,000นะครับมันจะหมดไปอย่างนี้นะครับมากกว่า ก็อยากจะฝากเนาะว่าใครอยากจะทำใครอยากจะ ศึกษาเรียนรู้นะครับนี่เราทำให้ดูเดี๋ยวเราจะอัปเดตกันไปเรื่อยๆว่า ทำเสร็จแล้วไถยังไงอะไรยังไงนะครับเราค่อยๆอัปเดตกันไปเพราะเราพยายามที่จะทำให้มัน พรีเมียมทำให้ดี แต่ว่าต้นทุนที่ต่ำที่สุดนะครับผมบอกเลยว่าการลงทุนที่ดีที่สุดคือลงทุนกับดิน ถ้าดินเราดีปลูกอะไรก็ดีนะครับเพราะพอช่วงฤดูฝนปุ๊บผมก็จะปลูก ข้าวญี่ปุ่น ผมจะปลูกข้าวญี่ปุ่นตรงนี้ ผมจะหมุนเวียนพืช แต่ผมจะไม่ทำโรงเรือนนะ เพราะว่าถ้าผมทำโรงเรือนเนี่ยโอกาสเสี่ยงมันจะสูงมันจะเป็นเรื่องของ ลมฟ้าอากาศพายุนะครับ แล้วลงทุนครั้งแรกสูงไม่เอาครับเอาเงิน150,000ที่จะทำโรงเรือน เอามาทำปุ๋ย เอามาใส่ลงไปในดิน แล้วดินเราดี แล้วปลูกอะไรก็ดีผลผลิตกลับมามันก็จะดีตามนะครับ แล้วตรงนั้นมันจะเป็นกำไรกลับไป ก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมที่ Facebook Fanpage ไทบ้านฟาร์มเมอร์แล้วก็ YouTube Channel ไทบ้านฟาร์มเมอร์นะครับก็ กดไว้กดติดตามไว้นะครับ ผมก็ หลายๆอย่างก็จะอัปเดตให้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ถ้าใครคิดว่าดีมีประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ